ปรบมือให้กับมานิตสังพุ่มครับพี่น้องครับ
มีแต่กลวย ยังใหญ่ กันคับฟ้า มีอำนาจรัฐมาจะใหญ่แค่ไหน บอกว่าเป็นคนดี รักชาติกว่าใครๆ แต่เหยียดย่ำสิทธิคนไทยไว้ใต้กลวย เป็นใครที่ชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ ผมบอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้น ถ้าพี่น้องจำได้ที่สนามรัชมังคลา บอกว่ากำนันเลื่อน จัดเวทีที่สามเสนดีแล้ว อย่าไปที่ลาดดำเนิน เพราะวิญญาณผู้รักประชาธิปไตยนี่เต็มอยู่ ท้ายที่สุดก็ไม่ฟัง แล้วโลกก็เริ่มกำเริบ ผมก็เลยไม่เอะใจ ถ้าพี่น้องอยู่สุราษฎร์ธานี จะนึกสังหรณ์ใจสักนิดหนึ่ง ว่าทำไมรัฐบาลในสมัยอดีตนี่เขาไปตั้งโรงพยาบาลบ้าที่พูนพินสุราษฎร์ พี่น้องครับ เขามองการไกล จริงๆมันต้องไปตั้งที่สงขลามันเป็น center ของภาคใต้ แต่เขาจะคิดไว้แล้วว่าคงจะมีคนใหญ่คนโตสักวันหนึ่งในบั้นปลายของชีวิตแทนที่จะอยู่บ้านหลังใหญ่ๆแต่ต้องกลับมาอยู่หลังคาแดงตรงนี้แหละครับรักษากัน แกกินยาผิดจริงๆผมเห็นใจแกมากท่านกำนันเลื่อนเนี่ย ผมเป็นผู้แทนรุ่นน้อง ผมไม่เถียงครับ แต่ติดตามน้าเทพติดตามกำนันเลื่อนนี่มาตลอด ไม่เคยพูดเรื่องการปฏิรูปแม้แต่คำเดียวออกจากปากสมัยเป็นสสแล้วก็มีอำนาจวาสนาอยู่ในทำเนียบ มาวันนี้คิดอย่างไร มาพูดเรื่องปฏิรูป เพื่อนผมคนหนึ่ง รักกันมากชื่อนครมาฉิม อดีตสสประชาธิปัตย์ เป็นประธานพัฒนาการเมืองประธานกรรมาธิการต้องเดินออกจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยน้ำตาเพราะไปพูดเรื่องปฏิรูปท้ายที่สุดอยู่ไม่ได้วันนี้ต้องมาอยู่พรรคชาติไทยพี่น้องเห็นไหมครับ แล้ววันนี้มาสะเอะ เรื่องปฏิรูป ผมดีใจนะครับ ที่แกบอกว่าจะหยุดวันที่ 27 สงสารประเทศ มันไม่ใช่เสียหายครับมันชิบหายไปแล้วเหมือนที่ทุกคนรู้เลยครับ แต่สิ่งหนึ่งพี่น้องที่เคารพครับ สิ่งที่ตามมานี่ ยิ่งอยู่ยิ่งทำลายพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้นี่แทนที่เลือกตั้งที่ผ่านมานี่ได้100 กว่าคนวันนี้ผมว่า10ต้นๆครับยิ่งอยู่นานยิ่งเจ๊ง ยิ่งถามแท็กซี่คันไหนถามพี่น้องที่ไหนเนี่ยยิ่งเกลียดยิ่งโกรธเพราะเขารู้ ว่าคู่ขนานไม่รู้ว่างัวคู่งามว่างัวคู่ขี้เลระหว่างสุเทพกับอภิสิทธิ์ เห็นกันชัดกว่านี้ครับพี่น้องที่เคารพครับ ฉะนั้นพี่น้องครับสู้อีกอึดใจเดียว สุเทพได้กลับไปอยู่สุราษฎร์แน่นอนครับ เพราะว่ารุ่นนี้ถ้าจะมามอบตัวนี่ก็ต้องเอาหมอไปตรวจประสาท ท้ายที่สุดก็ช่วยเหลือกันก็ไม่ว่าก็เอากลับไปอยู่หลังคาแดงซะก็เห็นใจอยู่หรอกครับอายุก็เยอะแล้วก็ไม่อยากให้ติดคุก ไปบำบัดอยู่นู่นเลยครับโรงพยาบาลคนบ้าน่ะหลังคาแดงที่สุราษฎร์พี่น้องก็จะได้มาช่วยกันดูแลแถวนั้น ผมเสียดายจริงๆและผมเสียดายคนหนุ่มสาวรุ่นเดียวกับผมเนี่ยที่เป็นผู้แทนในพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้อึดอัดกันเยอะครับ อึดอัดกันเยอะมากเพราะพวกเขานี่ความหวังทางการเมืองมันยิ่งริบหรี่ ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะเอาอะไรมาชนะ มองไม่ออกเลยว่าจะเอาอะไรมาชนะยิ่งอยู่อย่างนี้ยิ่งเจ๊งครับเจ๊งพรรคประชาธิปัตย์กับเจ๊งชาติไทยไปพร้อมกันเลยครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่เตือนจากนักการเมืองรุ่นน้องนะกำนันเลื่อน แล้วก็ฝากบอกน้องรักด้วยไอ้มาร์คนี่น้องผมนะฮะเพราะผมนี่53มาร์คเพิ่ง50ปีนี้ครับ บอกว่าหยุดเสียเถอะ มีอะไรที่จะสู้ก็ให้นึกถึงปี35ไปยืนต่อสู้อยู่แถวสนามหลวงไปยืนต่อสู้อยู่แถวราชดำเนินกับท่านจตุพรและคณะ ไม่เอานายกคนกลางสมัยพลเอกสุจินดา เวลาผ่านไป22ปีนักเรียนออกฟอร์ดวันนี้กลับมาบอกว่าเอานายกคนกลางคิดได้อย่างไรจากออกฟอร์ด เสียชื่อสถาบันหมดผมนี่ไปดูมาแล้ว เป็นมหาลัยที่จัดการศึกษาเรื่องปรัชญาของทางการเมืองอังกฤษประชาธิปไตย อยู่ EU แถวนั้นเป็นประชาธิปไตยหมดผมก็เลยบอกว่าพวกนี้นี่มีกรรมครับ เหมือนที่พระว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมมันถึงเวลาสิ้นสุดหายนะของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยืนจัดมานานหมดยุครุ่นอภิสิทธิ์นี่แหละครับพี่น้องครับ ทำไปเถอะ ท่านนักกฎหมายใหญ่ ที่ไปร่างรัฐธรรมนูญปี 50 309 มาตราวันนี้มันด้านในองค์กรอิสระมากมาย พวกท่านทั้งนั้นแต่วันนี้คิดจะฉีก ผมในวันนี้เจอคดี จะติดคุก แล้วก็ถอดถอนด้วยถอดเถอะครับลูกผมยังอยู่ถอดเถอะครับกิ๊กผมยังมี ถอดมาดิ ถอดมาเลย คุณยุบพรรคไทยรักไทยตั้งพลังประชาชนมากันเยอะพอยุบพลังประชาชนมาเพื่อไทยบทเรียนมันยิ่งสอนท้ายที่สุดทางใต้ก็แทบไม่เหลือครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่เตือนนะ นี่บอกนะ อย่าคิดว่าพี่น้องบ้านผมไม่รู้ ผมขอบคุณจริงๆวันนี้ที่ท่านเรียนรู้ทางการเมืองเรียนรู้ทางด้านกฎหมายดีกว่าพวกผมสิ รู้หน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญรู้หน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรู้หน้าที่ปปช วันพวกผมจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ทั้งฉบับ ตุลาการรัฐธรรมนูญบอกว่าอย่าแก้ แก้ไม่ได้ชะลอ ให้แก้ได้เป็นบางมาตราเสนอไป 3-4 มาตราวันนี้จะถอดถอน ไม่เคยคิดเลยว่าบ้านเมืองเมืองไทยคนเป็นผู้แทนประชาชนผมนี่เลือกตั้งพี่น้องเนี่ยให้มา 40,000 กว่าเสียงนี่สสนอตก็ 50,000 กว่าเสียง มาโดนคน 8-9 คนถอดถอนแล้วจะเอาเข้าคุกด้วยกับรัฐสภาเนี่ยมันน่าเศร้าจริงๆประเทศนี้พี่น้องครับ เพราะอะไรพี่น้องที่เคารพครับ เพราะตัวพึงประสงค์ไม่ไปอยู่ในรัฐสภาก็พอสมควรวันนี้ประมาณ40 คน แต่ถามว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งถึงมาไม่ถูกต้องตามกระบวนประชาธิปไตยแต่บางคนก็ยังมีคุณธรรมอยู่บ้าง ผมเนี่ยทะเลาะกันมาตลอดไม่ได้กลัว มึงเอากูออกมึงเอากูเข้าคุกไม่เป็นไรลูกกูมีกิ๊กกูยังมาสิสู้กันทุกจุด พี่น้องครับพิธีกรเตือนแล้ว มาวันนี้เนี่ย มาฝากเสียงตามสาย ไปบอกท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลกับรัฐมนตรี อย่าให้เขาจับนะครับ ถ้าเขาจับ ณัฐวุฒิจะไม่มีเวลาพบกับพี่น้องเพราะจะต้องไปเป็นนายกรักษาการครับ ก็กฎหมายมันเขียนไว้อย่างนี้ กฎหมายไม่ให้มีนายกเถื่อน กฎหมายไม่มีรัฐมนตรีว่างเว้น อ่านดูสิครับเขียนเองทำไมต้องมาลบด้วยตีนล่ะครับท่านที่เคารพผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย เอาละครับพี่น้องครับเซิร์ฟพวกผมจริงๆที่เป็นอดีตผู้แทนก็ดีพี่น้องชาวเสื้อแดงก็ดีก็จะมากันเยอะแต่ทำมาในพื้นที่นะครับก็เตรียมการอะไรหลายๆเรื่องเช่นสุรินทร์สสตีใหญ่ภูลศรีธนากูลสสคุณากรอะไรนี่ก็จะมากันนะครับตอนนี้ก็ส่งชูชัยแล้วก็หัวหน้าใหญ่จ่าประสิทธิ์มาอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ ลูกพี่ผมนะนั่น ไม่ธรรมดา เอาละครับพี่น้องครับ ขอให้ท่านที่เคารพทั้งหลาย ทำหัวใจให้มันพองโต สู้เถอะครับวันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรยังไงก็ชนะ101เอาขี้หมากองเดียวครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับโชคดีครับ
ครับปรบมือให้กำลังใจกับครูมานิตสังพุ่มครับพี่น้องครับ